มาดูงาน D I Y นะครับ อุปกรณ์สำหรับทำเครื่องวัดคันเร่งนะครับ ว่าคันเร่งดีหรือคันเร่งเสียนะครับทำอย่างไรนะครับ มาดูกันได้เลย ก่อนอื่นเดี๋ยวเราก็จะมาทำความรู้จักกับตัวอุปกรณ์ต่างๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำมาประดิษฐ์นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะต้องจัดเตรียมนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวคันเร่งนะครับ ที่เราจะมาทำการเช็คนะครับ แล้วก็จะมีหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ไว้โชว์สถานะว่าคันเร่งทำงานหรือไม่ทำงานนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของสวิตช์ไฟนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์แค่จังหวะเดียวนะครับ ก็คือ on กับ off ก็ใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ไว้ตัดต่อ วงจรไฟนะครับ และอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็น ถ่านหรือแบตเตอรี่ก็ได้นะครับ ที่มีแรงดันไฟอยู่ที่ไฟกระแสตรงอยู่ที่ สามถึงเก้า โวลต์นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ครับ ต่อไปเราก็จะมาทำการเริ่มการต่อกันเลยนะครับ อุปกรณ์อย่างแรกนะครับ ที่เราจะต้องต่อมาก็คือ เป็น ไฟจากแบตเตอรี่นะครับ ออกจากขั้วบวกนะครับ ตัวนี้เป็นไฟประมาณ สามถึงเก้า โวลต์นะครับ ออกขั้วบวกครับ มาเข้าขาแรกนะครับ ของสวิตช์เปิดปิดนะครับ อพอออกขาสวิตช์เปิดปิดปุ๊บ ก็จะวิ่งมานะครับ มาเข้ากับไฟ ที่อยู่ชุดคันเร่งนะครับ จะเป็นสายสีแดงนะครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองจะเป็นไฟลบนะครับ ไฟลบออกมาแล้วก็มาป้อน เข้ากับนี่นะครับ กับคันเร่งจะเป็นสายสีดำนะครับผม โอเคอันในลำดับสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของ ไฟที่ออกมาจากคันเร่งนะครับ เป็นไฟเส้นสีขาวหรือสีเขียวหรือสีน้ำเงินก็แล้วแต่นะครับ จะเป็นไฟออกมาออกมาป้อนให้ขา นี่นะครับ ขาบวกนะครับ ขาบวกของหลอด แอล อี ดี ขาบวกของ แอล อี ดี ตัวนี้เป็นขาลบนะครับ ส่วนขาลบไปไหนครับ ขาลบก็จะนำมาลงกาว ก็คือมาต่อลงขั้วลบนั่นเองนะครับผม วงจรก็จะมีประมาณนี้นะครับการการต่อใช้งานก็เรียบร้อยแล้วที่เหลือแล้วก็ทำการ เปิดสวิตช์เปิดสวิตช์นะครับ on สวิตช์ปุ๊บไฟไฟบวกมันก็จะผ่านผ่านสวิตช์วิ่งเข้ามา เป็นไฟเลี้ยงที่คันเร่งนะครับ ไฟลบก็จะเลี้ยงอยู่ที่คันเร่งอยู่แล้ว บวกลบเลี้ยงแล้วปุ๊บ พอบิดคันเร่ง ตัวแถบแม่เหล็กก็จะวิ่งมามาผ่านในตัวชุด Hall Effect นะครับที่ ที่อยู่ในตัวคันเร่งนะครับ ตัว Hall Effect ก็จะทำงานส่งสัญญาณนะครับ เป็นสัญญาณไฟ ออกมาที่เส้นสีขาว พอออกมาปุ๊บ มันก็จะวิ่งมาหาขาบวกนะครับของหลอด แอล อี ดี อ่า พอออกหลอดปุ๊บก็จะมาจบอยู่ที่ขาลบนะครับ พอเราเร่งปุ๊บอ่าเร่งจากเบาไปหาหาแรงนะครับ เร่งจากเบาไปหาแรงโดยการบิดนะครับ อ่าถ้าเร่งเบาไฟตัวนี้ก็จะ อ่ายังไม่มีไฟนะครับ เร่งค่อยแรงขึ้น ไฟจะค่อยๆสว่างเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ในลักษณะแบบนี้ก็คือ จะเป็นในส่วนของคันเร่งที่ดีนะครับ แต่ถ้าเราต่ออุปกรณ์แบบนี้เสร็จปุ๊บ เปิดสวิตช์ on แล้วไฟค้างเลย แสดงว่าคันเร่งมีปัญหาก็คือในตัวชุด Hall effect มันจะช็อตนะครับ ก็คือไฟมันจะติดตลอดเวลา ก็ในในส่วนคล้ายๆ แบบลักษณะของคันเร่งค้างนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราต่อเสร็จปุ๊บ เปิดสวิตช์ on บิดคันเร่งไฟไม่ขึ้น แสดงว่า ตัว Hall effect เสียก็คือฮอมันขาดนั่นเอง หรือสายสายใดสายหนึ่งมันอาจจะขาดก็ได้นะครับทำให้ไฟไม่ขึ้นนะครับ เราก็จะทำการทดสอบงานจริงดูนะครับ ว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับ โอเค อุปกรณ์ก็มีตามนี้เลย ก็มาทำการ on switch นะครับ on switch on switch เสร็จก็บิดคันเร่งนะครับ อ่าบิดคันเร่งแล้วเราก็สังเกตไฟนะครับอ่าไฟส่องสว่างจากหลอด แอล อี ดี นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ อ่า บิดเบาไฟก็จะ เบาเหมือนกันนะครับ บิดแรงไฟก็จะค่อยๆสว่างขึ้นนะครับ ตัวนี้แสดงว่าใช้งานได้ปกตินะครับคันเร่งครับ โอเคขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ สามารถคอมเมนต์นะครับ ตัวนี้แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของอ ช่วยแชร์กันให้หน่อยนะครับ แชร์แล้วก็กดถูกใจกันให้เยอะๆหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ